กะมื้อนี้ก็สวัสดีทุกคนคือเก่าแล้วเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลพาอั่นสาวน้อยมาเที่ยวทะเลจ้ะพี่น้องก็บ่แม่นว่าพาเพิ่นมาดอกเพิ่นพามาเนาะค่ะติดรถเพิ่นมาจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าติดรถเพิ่นมาเนาะอันสาวน้อยเพิ่นก็เว้านำอยู่เบิดมื้อจ้ะพี่น้องคุยอยู่เบิดมื้อเฮ็ดหยังเพิ่นก็เอิ้นอยู่นั่นล่ะยาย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 อยู่นั่นล่ะเอิ้นแต่ยายเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์แล้วอั่นสิพาไปหยังก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะลมก็ยังแรงอยู่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องอันเนี้ยค่ะผักเนาะค่ะเนาะผักงามงาม
Yep.
แต่อันนี้เพิ่นก็อยู่ตรงเขาตรงหม้องคนย่างเนาะค่ะบ่ทันบ่เก็บจ้ะมื้อนี้ตรงนี้บ่เก็บเพราะคนมันคนย่างหลายจ้ะพามาชมวิวทิวทัศน์สวยๆจ้ะเนี่ยค่ะได้มาย่างได้มาชมมันก็ดีต่อใจเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ
Yeah. Look over there, mommy.
เป็นสาวน้อยนะคะหม้องนี้ก็อั่นคนก็มาหลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้ที่จอดรถจนบ่มีตรงสิให้จอดจ้ะอากาศดีคนก็ออกมาหลายเนาะค่ะพู้นน่ะลม
Yes.
คน
จ้ะ
นี่เขากั้นข้าวไว้เอ๊ยเอาข้าวกั้นไว้นี่คือบ่ให้ลงไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าช่วงหน้าฝนมันอั่นช่วงหน้าฝนเขาบ่ให้ข้ามเส้นที่เอาไอ้เชือกขึงไว้เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาย้านมันดินสไลด์เนาะค่ะเนาะย้านมันดินพังแต่ว่าช่วงนี้มันฝนบ่ค่อยหลายก็มีคนเข้าไปได้อยู่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็ต้นผักเราคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นแก่แล้วเนาะเพิ่นสิเริ่มเป็นดอกแล้วถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะบรรยากาศดีดีอันลงไปนั่นก็สิเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะค่ะเนาะ มีเอ่อร้านอาหาร บัดนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นจอจอดรถเนาะค่ะรถเต็มเลย อันขึ้นเนินมาสิไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ สิไปฝั่งหนึ่งของภูเขาเนาะจ้ะพี่น้องขึ้นมานี่หายใจเกือบบ่ทันจ้ะ ไกลหลาย ขึ้นมาสูงๆกับบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ ที่เห็นนั่นเป็นที่จอดรถเนาะค่ะพี่น้องจ้ะจอดรถไว้ของพุ่นล่ะ ตรงนี้เราก็ขึ้นเขามาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ สิพาพี่น้องไปชมทะเลอีกฝั่งหนึ่ง กว่าสิขึ้นมาฮอดนี่เกือบ บ่ไหวจ้ะพี่น้อง เกือบบ่ไหว เมื่อยจนได้นั่งพักหลายรอบแล้ว เนี่ยค่ะอีกฝั่งหนึ่งเราก็สิย่างลงไปข้างล่างพู้นล่ะจ้ะ มาถึงอีกฝั่งแล้วสิย่างลงไปข้างล่าง บรรยากาศดีๆคนก็หลายๆจ้ะ ก็มา ย่างมาก็มาเจอกลุ่มนักศึกษาไทยเพิ่นมา เพิ่นมาเรียนอยู่อังกฤษเนาะจ้ะเพิ่นมา มาเที่ยวก็เลย ได้คุยกันพากันทัวร์พร้อมพู้นเดะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีหลายจ้ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงเนาะค่ะแต่เวลาถ่ายวิดีโอมันก็บ่ค่อยได้เต็มที่เนาะ มันก็ได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ถ้าเห็นของจริงนี่สวยงามเดะ ถ้าเห็นของจริงสวยหลายพี่น้อง งามแรงจ้ะ แต่ว่าขออภัยในการถ่ายวิดีโอบ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องจ้ะ แต่ก็ ภูมิใจนำเสนอ เนี่ยค่ะกลุ่มนักศึกษาไทยเพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นมาเที่ยว ก็เลยมีการถ่ายรูปจักหน่อยหนึ่ง น้ำก็ใสมีคนลงไปว่ายน้ำพร้อมพู้นเด้อพี่น้องหนาวๆน่ะ นั่นน่ะตุ้มแต้มตุ้มแต้มอยู่พู้นน่ะคนว่ายน้ำ หนาวหนาวเพิ่นกล้าลงไป ก็งึดใจเพิ่นอยู่ น่ะลึกเด้อค่ะพี่น้องเห็นคนถ่อมดนี่เห็นบ่ เห็นคนตัวถ่อมดนี่ ย่างลงไปย่างขึ้นมายากพู้นแหล้ว แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ย่างลงไปดอกค่ะตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันสั่วสิขึ้นมาฮอดมันเมื่อยเนาะ ถ่ายอยู่ข้างบนนี่แหละ พู้นน่ะคนกำลังสิลงมาก็หลาย ขากลับขึ้นไป คิดยากอีกเด้อบาดนี้พี่น้อง ตอนลงมาแล้วก็กว่าสิฮอด ขึ้นไปอีกก็คิดยากอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสูงอีกนะ กว่าสิขึ้นไปถึง เนี่ยค่ะ ทะเลตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ ของ ของดอร์เซตเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อจ้ะ คนก็มาเที่ยวหลาย โอ้ ขึ้นไปข้างบนอีกพู้นพี่น้องจ๋า แต่ว่าสูงหลายก็เลยบ่ไปจ้ะพี่น้อง สุดแค่นั้น สิพากันย่างกลับแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไปทางใดก็มีแต่สูงสูงเนาะ กว่าสิไปฮอดก็บ่ไหวเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีสวยงาม คนก็มาหลาย ก็เลยถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ หาดตรงที่เห็นนี่ก็เป็นหาดหินเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เป็นหาดทรายคือบ้านเราเดะ เป็นหิน คนหลายเต็มหาดอยู่ มื้อนี้ขึ้นปีนมาเมื่อยแล้วก็เลยบ่ บ่ลงไปจ้ะพี่น้อง ย้านขึ้นบ่ไหว ย้านได้เอิ้นอัน อัน ฮอ ฮอมารับ <laughs> ย้านได้เอาฮอมารับจ้ะพี่น้อง บ่ไหว เมื่อยหลายแล้ว ถ่ายอยู่ข้างบนนี่ก็พอเนาะ แค่นี้ก็งามแล้วล่ะจ้ะ คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีทางลงสองฝั่งสามฝั่งพู้นน่ะพี่น้อง พากันกลับขึ้นมาแล้วบัดนี้ กลับขึ้นมาแล้ว อั่น จักว่างัวน้อยมา งัวฝูงมาแต่ไสจ้ะพี่น้อง มาเจอผักขาลงพี่น้องเอ้ย เจอเจอแต่ขาขึ้นพู้นล่ะ แต่คิดว่าสิมาเก็บผักขาลงว่าซั้น เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นผัก เห็นเพิ่นเก็บ เห็นเพิ่นเก็บหลายคนเก็บ มาเห็นผักก็เลยออนซอนเก็บผักจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่ยอดงามๆอวบๆ เก็บไปก่อนจ้ะพี่น้อง บ่เคยกิน บ่เคยกิน แต่ว่าบ่เห็นหมู่เพิ่นเก็บ ก็เลยอยากเก็บจ้ะพี่น้อง มันงาม มันงามงามมีแต่ยอดอวบๆ แต่ว่าเก็บไปแล้วก็สิไปศึกษาเบิ่งก่อนอยู่เดะค่ะพี่น้องก็บ่แม่นว่าเก็บไปแล้วสิกินเลยเด้อค่ะ เก็บไปแล้วก็สิไปศึกษาเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นกินแล้วมันกินได้บ่หรือว่ามันมีประโยชน์บ่หรือว่ามันมีพิษบ่ก็สิไปศึกษาเบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นเพิ่นเก็บเนาะ เห็นเพิ่นเก็บมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแถวบ้านมันบ่ค่อยมี มื้อนี้ก็เลยมาเห็นก็ออนซอนออนซอนพี่น้องเบิ่งแหน่ยอดงามคักงามแหน่ เก็บไปก่อน พอเห็นเห็นคนเก็บหลายคนอยู่จ้ะ ทางอั่นสวีเดนก็เห็นเพิ่นเก็บ ทางอิหยังหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นหลายคนเพิ่นเก็บอยู่ แต่ว่าก็อยากเก็บไปลองเบิ่งนั่นนะค่ะพี่น้องยอดงามโพดโพเว้ยออนซอนออนซอนเบิ่งแหน่มีแต่ยอดอวบๆงามๆพู้นน่ะยอดเพิ่นน่ะ เก็บไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งค่อยไปศึกษาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดกินได้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นว่ามันเป็น มีคนคนเก็บเพิ่นก็บอกว่า อือ เขาเอิ้น อั่น ตำลึงฝรั่งไปลวกหวาน ก็เลยอยากลองจ้ะพี่น้อง เก็บเอาจักหน่อย หลายเติบพู้นล่ะหวาอันนี้ก็ยอดงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นว่าลวกกินกับแจ่วก็ได้ แซ่บหวานก็เลยสิลองเบิ่งซั้นล่ะพี่น้องบัดนี้ มันงามแรงหลายคักเนี่ยงามๆเลยพี่น้อง พี่น้องจ๋า เก็บมาแล้วมาฮอดบ้านแล้วไปศึกษาเบิ่งแล้ว ทาง UK เพิ่นบอกว่ากินบ่ได้พี่น้องจ๋า เพิ่นมีพิษเนาะค่ะ เขาบ่แนะนำให้กินไปตั้งหลายช่องทาง เพิ่นก็ว่า กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่แนะนำให้กินว่าซั้น เอ่อ ก็เอามา เอามาแล้วเนาะถ่ายมาแล้วก็สิว่าจั่งใดก็มาศึกษาเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ให้กินจ้ะพี่น้อง ก็เลยตัดใจเอาไปทิ้งขยะจ้ะ บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยงามๆบ่ได้กินจ้ะกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าสิเอามาเตือนพี่น้องปองปายล่ะค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสิกินก็ให้ศึกษาเบิ่งเด้อ ผักอันนี้เขาบ่แนะนำให้กินจ้ะไปหลายช่องทาง ก็บ่มีช่องทางใดแนะนำว่ากินได้จักอันเนาะค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าบ่ให้กิน เพราะว่าเขามีพิษจ้ะ ผักตัวนี้เนาะค่ะเนาะก็เลย เอาไหนๆก็เอามาแล้วก็เลยเตือนพี่เตือนน้องให้เบิ่งเด้อค่ะ ตัวนี้กินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า สีเขียวสี สีสีเขียวบ่เข้มสีเขียวเข้มก็กินบ่ได้จักอย่างเด้อค่ะพี่น้อง ผักชนิดนี้บ่แนะนำให้กินเด้อค่ะ ทาง UK เนาะค่ะเนาะทางอังอังกฤษบ่แนะนำให้กิน แต่ว่าทางอื่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะทางอื่นก็แล้วแต่สิอั่น มีวิจารณญาณเนาะค่ะพี่น้องแต่ทางอังกฤษ UK เขาบ่แนะนำให้กินเลยเด้อค่ะ ผักตัวนี้เป็นผักมีพิษเนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ ผักตัวนี้ มีพิษจ้ะพี่น้อง ไม่แนะนำให้ นำไปปรุงเป็นอาหารนะคะ
ค่ะพี่น้องผักตัวนี้ก็ confirm เนาะค่ะไปเบิ่งหลายรอบแล้วก็ยัง confirm ว่ากินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนำกันว่าตัวนี้กินบ่ได้ก็ขอบคุณมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมาก็มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ